สำหรับโครงการนี้นะคะเป็นบ้านพักอาศัยเพียง สิบเก้า ครอบครัวสุด Exclusive ภายใต้บรรยากาศริมทะเลสาบค่ะ Decora พาชมสวัสดีค่ะ คิมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการ Lake Villa นะคะของ Property Perfect นั่นเองค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะเป็นบ้านพักอาศัยเพียง สิบเก้า ครอบครัวสุด Exclusive ภายใต้บรรยากาศริมทะเลสาบค่ะ โดยบ้านนะคะมีดีไซน์ที่เป็น modern resort style เพื่อการผ่อนคลายบรรยากาศริมทะเลสาบ เพื่อให้ทุกวันเป็นวันพักผ่อนของคุณนั่นเองค่ะ และภายในบ้านนะคะ คุณผู้ชมก็ตกแต่งเป็นสไตล์ modern luxury resort ค่ะ นอกจากความ luxury ของโคมไฟและเฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นแล้ว เฟอร์นิเจอร์อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันในการเติมเต็มให้กับความ luxury สไตล์รีสอร์ทของ Lake Villa หลังนี้ก็คือราวบันไดที่เป็นรุ่น บี แอล ห้าหนึ่งสี่ ประกอบกับกระจกนิรภัย temper หนา สิบ มิล ทำสีไม้สักนั่นเองค่ะ